คุณยายวัยเจ็ดสิบนำเงินสามล้านไปฝากธนาคาร แต่ขอพบผู้จัดการก่อน พนักงานจึงพาไปพบ ผู้จัดการเลยถามยายว่า คุณยายเอาเงินมาจากไหนเนี่ย เยอะแยะ ยายก็บอกผู้จัดการไปว่า เล่นพนันมาจ้า ยายไปพนันอะไรมาล่ะครับ เนี่ย ผู้จัดการถามต่อ <laughs> ยายก็บอกว่า ไม่มีอะไรมากหรอกพ่อหนุ่มอยากรู้ใช่ไหมล่ะ ไหนลองมาพนันกันสักแสนหนึ่งเอาไหมล่ะ ว่าเก้าโมงเช้าพรุ่งนี้ไข่ของพ่อหนุ่มจะเป็นสี่เหลี่ยม <laughs> ผู้จัดการหัวเราะลั่นล้อเล่นนะยาย แต่ว่าจะพนันกันจริงเหรอ ยายบอกด้วยความมั่นอกมั่นใจ เอาสิยายมีเงินตั้งเยอะแยะ <laughs> ผู้จัดการเห็นว่าไม่มีทางที่ไข่ของตนจะเป็นสี่เหลี่ยม เลยตอบตกลงรับคำท้าและก็นัดแนะว่าพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าจะมาพบกันอีกที <laughs> ตลอดทั้งวันผู้จัดการไม่มีอันทำงานเฝ้าคลำแต่ไข่ตัวเองว่ามันยังกลมอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่ารุ่งเช้าตื่นขึ้นมาผู้จัดการก็ไม่ลืมที่จะตรวจสอบว่าไข่ตัวเองยังกลมอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> และก็กระยิมยิ้มย่องด้วยความมั่นใจเพราะว่ามันยังกลมเหมือนเดิมจริงๆวันนี้รวยแน่เก้าโมงเช้าหญิงชรามาที่ธนาคารและก็ตรงไปที่ห้องผู้จัดการพร้อมกับชายอีกหนึ่งคนสวัสดีครับคุณยายผู้จัดการกล่าวทักทายอ้าวพาใครมาด้วยล่ะเนี่ยยายก็บอกว่าอ๋อท่านอัยการคือว่ายายเห็นเงินพนันอ่ะมันมากก็เลยพาท่านมาด้วย <laughs> ผู้จัดการยิ้มเล็กน้อยคุณยายผมเสียใจด้วยนะยายอ่ะแพ้พนันผมแล้วแหละ <laughs> ไก่ผมเนี่ยยังกลมอยู่เลยนี่ไงว่าแล้วผู้จัดการก็จัดแจงปลดกางเกงลง <laughs> และก็เรียกหญิงชรามาตรวจสอบ <laughs> ยายก็เลยเดินไปลูบลูบคลำคลำไข่ผู้จัดการขณะที่ยายกำลังคลำไข่ผู้จัดการอยู่นั้นผู้จัดการเหลือบไปเห็นอัยการที่มากะยายกำลังเอาหัวโขกกำแพงติดติดกันหลายครั้งเลยถามยายว่ายายยายอัยการเขาเป็นอะไรเนี่ย ยายยิ้มเล็กน้อยแล้วก็บอกว่าเขาแพ้พนันยายนะ คือยายบอกเขาว่าภายในเที่ยงวันนี้ยายจะได้คลำไข่ผู้จัดการธนาคารในออฟฟิศของผู้จัดการเองเลย อัยการเขาไม่เชื่อ เราเลยพนันกันห้าแสน
คานี้ไหนอะ